ท่านชายจำได้ไหม
ข้าจำได้
นี่
คนที่มันลำอำข้า
<laughs> บุคคลที่ลามปามข้า
ล่วงเกินข้าไง
ท่านชายบอกว่า พี่ยมกับน้องทาซานนี่คือลามปามท่านชายนะผมก็ไม่รู้ว่าลามปามยังไงทุกคนเอ้ยดูธรรมชาติยามเย็นอย่างนี้คือสวยมากๆเลยนะแล้วก็ผมบอกให้ที่นี่เนี่ยชาวบ้านเขา จะกินหมากจะกินอะไรกันนะครับผมนี่ทุกคนลองดูนะแล้วบรรยากาศตอนยามเย็นนี้คือมันสวยมากจริงๆนะพี่ๆเอ้าท่านชายครับ ท่านชาย เฮ้ย ท่านชาย ท่านไปตอนไหนอะครับ
เจ้าอย่าพามาเลยเจ้ายังไม่ได้ลงมาอีกเนอะ
เฮ้ยทุกคน ผมตกใจมากท่านชายเมื่อกี้ท่านชายยืนอยู่ใกล้ๆผมเองนะ ผมถ่ายธรรมชาติแป๊บเดียวท่านชายมาอยู่นี่แล้ว พี่โยม พี่โยม พี่โยม
ยัง
นะท่านชายท่านชายท่านชายแมวท่านชายแมวท่านชาย
ข้าบอกเจ้าแล้ว
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนก็เนื่องจากว่าพี่ FC เนี่ย คอมเมนต์เข้ามาในช่องผมเยอะมากๆเลยนะครับว่าน้องแฟงช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนก็ไม่มีแล้วน้องแฟงได้ไปดูน้องทาซานบ้างไหมยังเลยนะครับทุกคน ผมยังไม่มีเวลาว่างเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ย โอกาสแล้วก็ยามดีนะครับ วันนี้เนี่ยครับผมมาหาน้องทาซานนะครับ ผมได้ยินเสียงต้องนานแล้วนะครับว่า น้องทาซานเล่นน้ำแล้วที่สำคัญเนี่ย ท่านชายเองก็
เจ้าพามาไหล วันนี้เจ้าจะพาข้าไปที่ไหนกัน
เดี๋ยวผมจะพาท่านชาย
แล้วที่นี่คือยังไงกัน
เดี๋ยวท่านชายครับเดี๋ยวผมจะพาท่านชายเนี่ยไปหาน้องทาซานนะครับทุกคนเนื่องจากท่านชายเนี่ยมาที่บ้านน้องแฟงนะเหมือนว่าท่านชายท่านจะมานอนด้วยผมก็เลยแบบจะต้องจัดเตรียมที่ท่านชายครับผมถามนิดหนึ่งว่าทำไมท่านชายถึงอยากออกมาเที่ยวอะไรแบบนี้บ้างอะครับ
ข้าแค่อยากออกมาใช้ ชีวิตในโลกมนุษย์
ท่านชายบอกว่าท่านชายแค่อยากจะออกมาใช้
ก็เท่านั้นเอง ข้ารู้สึกโดดเดี่ยว
ท่านชายแค่อยากจะออกมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์นะครับท่านชายบอกรู้สึกโดดเดี่ยวท่านชายครับแล้วท่านไปฝึกวิชากับท่านชีปะขาวท่านรู้สึกใจเย็นลงยังครับ
ข้าก็รู้สึกใจเย็นแล้ว
ขนาด
เจ้าไม่ต้องห่วงข้า
ทุก
ข้าคุมสติอารมณ์ของข้าอยู่แล้ว
คนนะขนาดท่านชายอารมณ์เย็นแล้วนะครับเสียงท่านเนี่ยยังโหดเหมือนเดิมเลยนะท่านชายนี่โหดแล้วนะครับเจอปู่ของท่านชายเนี่ยโหดกว่านี้นะทุกคนโอเคใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไม่อยากพูดมากนะเดี๋ยวโดนท่านชายดุอีกนะโอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปกันต่อครับไป ท่านชายครับท่านชายพร้อมยังอะครับ
เจ้าไม่ต้องพูดมากเจ้าเดินไปข้างหน้า
ได้ครับท่านเดินตามผมมาเลยนะครับ ก็ผมได้ยินเสียงตะโกนโวกเวกโวยวายอย่างดังเลยนะ ท่านชายครับ วันนี้
ว่าอย่างไร
น้องทาซานกับพี่ยมน่าจะมาเล่นน้ำแน่นอน นู่นนู่นนู่น ผมเห็นแล้วนะครับ นู่นนู่น
มันคือใครกัน
ก็น้องทาซานไงครับ ที่เป็นคนป่าไงครับ ท่านชายจำได้ไหม
ข้าจำได้
นี่
คนที่มันลำอำข้า
<laughs> บุคคลที่ลามปามข้า
มันล่วงเกินข้าไง
ท่านชายบอกว่า พี่ยมกับน้องทาซานนี่คือลามปามท่านชายนะ ผมก็ไม่รู้ว่าลามปามยังไง ทุกคนเอ้ยดูธรรมชาติยามเย็นอย่างนี้คือสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ผมบอกให้ที่นี่เนี่ยชาวบ้านเขา จะกินหมากจะกินอะไรกันนะครับผมนี่ทุกคนลองดูนะ แล้วบรรยากาศตอนยามเย็นนี้คือมันสวยมากจริงๆนะพี่ๆ เอ้าท่านชายครับ
เจ้า
ท่านชาย เฮ้ย ท่านชาย ท่านไปตอนไหนอะครับ
เจ้าอย่าพลาดมาเลยเจ้ายังไม่ได้ลงมาอีกเนอะ
เฮ้ยทุกคน ผมตกใจมากท่านชายเมื่อกี้ท่านชายยืนอยู่ใกล้ๆผมเองนะ ผมถ่ายธรรมชาติแป๊บเดียวท่านชายมาอยู่นี่แล้ว โอ้
เจ้ากล้าพูดดีอย่างนี้กับข้าได้อย่างไร
สวัสดีครับทาซาน ท่านชายครับ ผมพามาเที่ยวนะครับผมไม่ใช่มาทะเลาะกับน้องทาซานกับพี่ยมนะ
ข้าเตือนเจ้าให้วางสิ่งนั้นลงซะ
ทุกคนดู พี่โยมพี่โยมใจเย็นๆได้ไหมอันนี้ผมพาท่านชายมาพี่โยมพี่โยมพี่โยมใจเย็นนิดนึง
เจ้า จงทิ้งสิ่งนั้นลง
ท่านชายครับ
ก่อนที่ข้าจะได้สติ
น้องทาซานเป็นไงบ้างสบายดีไหม
เราไม่ต้อง
โอเค
มีเรื่องที่เจ้าพาข้ามา
ใช่ครับ
เพื่อมาหาไอ้สองคนนี้
ใช่ครับท่านชาย ท่านชาย น้องทาซาน
ข้าบอกเจ้าอย่างนี้
ทำอะไรอ่ะ น้องทาซานไม่มาเล่นน้ำที่นี่เหรอ
ถ้าเจ้ากล้าทำเรื่องนี้กับข้าอีก เจ้าเจอข้า
ทุกคนนะดูพี่โยมนี่พี่โยม นั่นมันท่านชายนะ ท่านชายครับท่านชายมีสติให้มากๆนะพี่โยมนะทุกคนนะพี่โยมเขาจะเป็นคนป่วนๆแบบนี้นะครับ
ข้าไม่เป็นไร
ก็เย็นนี้ผมก็ไม่น่าจะเล่นน้ำนะน่าจะน้องทาซานกับพี่โยมเล่นน้ำนะครับ
พี่แจ๊คแนะนำไหมพี่แจ๊ค
ไม่ครับไม่รู้
เจ้าพูดได้งั้นหรือ เจ้าตัวนี้มันพูดได้
อะไรนะครับท่านชาย
ทำไมคนบ้าผู้นี้มันพูดได้ยังไงกัน
ก็น้องทาซานเขาพูดได้ต้องนานแล้วครับท่าน
แล้วทำไมผู้นี้มันพูดไม่ได้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ยมพูดไม่ได้
ข้าเตือนเจ้า ให้เลิกทำสิ่งแบบนั้นซะ
ท่านชายครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นเจ้าจะเจอของข้า
ท่านชายครับ
ว่าอย่างไร
เขาเป็นคนป่าท่านชายต้องเข้าใจเขานิดหนึ่งครับเขาอยู่ในที่ของเขาเขาก็อาจจะซนๆนิดหนึ่งครับท่าน
งั้นข้าคุมสติอารมณ์ของข้า
ได้ครับท่าน
ให้อยู่
เขาเป็นคนป่าท่านนู่น พี่โยมก็ชักจะเล่นแบบนี้ปกติของพี่โยมนะครับแต่ไม่รู้ว่าท่านชายเนี่ย จะเข้าใจหรือเปล่านะฮะ นี่บรรยากาศยามเย็นสวยๆอะท่านชาย ที่ผมพาท่านชายมาเที่ยวหาน้องซาซานกับพี่โยมเนี่ย ผมอยากให้ท่านชายรู้ว่าเขาเนี่ยก็อยู่ในป่าเหมือนกันเขาก็อาศัยแบบนี้
เจ้ากำลังทำอะไรอยู่
พี่โยม พี่โยม พี่โยม
เจ้า
นะท่านชายท่านชายท่านชายแมวท่านชายแมวท่านชาย
ข้าบอกเจ้าแล้ว เจ้ารู้ใช่ไหม
ท่านชายครับท่านชายท่านชายไม่เอาครับแบบนั้นไม่ทำไม่ทำ พี่โยมพี่โยมผมบอกแล้วว่าพี่โยมอย่าไปยุ่งกับท่านชายเขาเยอะ
ข้าเตือนเจ้าแล้ว เมื่อเจ้าไม่ฟังข้า เจ้าเจอสิ่งนี้
ดูทุกคนพี่โยมนะค่อนข้างที่จะไม่ฟังเลยท่านชายครับผมว่าท่านชายเดินชมธรรมชาติดีกว่าครับ
งั้นข้า เจ้าไปทำตามที่ของเจ้าซะ
ใช่ท่านชายผมว่าออก
ทำข้าอีกคนมากกว่านี้
ท่านชายออกมาก่อนครับผมว่า ถ้าท่านชายอยู่กับพี่โยมเนี่ยสติอารมณ์ขาดแน่นอน พี่โยม พี่โยมสู้ท่านชายไม่ได้หรอก
ข้าเห็นเจ้าเป็นแค่คนธรรมดา ข้าไม่ทำอะไรเจ้า เจ้าจง อย่าลำอำข้า
ทุกคนนะ นี่นะผมพามาหาท่านชายมาหาความสุขนะ
พี่แตงเป็นไดพี่แตง
อะไรนะครับ
เป็นได
พี่แฟรงค์ไม่ได้เป็นไร
ไม่
ท่านชายเขาโมโหไงที่ ก็ดูดิพี่โยมอะ ไปดึงผ้าของท่านชายออกท่านชายผมว่าท่านชายสงบสติอารมณ์ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมพาท่านชายมาดูธรรมชาติ พี่โยม พี่โยมพี่โยมอย่าทำนิสัยแบบนั้นสิ ไม่ก็พี่โยมอะ ไปลามปามท่านชายล่ะ ท่านชายใจเย็นๆนะ
ในเมื่อไม่มีใครสอนเจ้า ข้าสอนเจ้าเอง
ท่านชายใจเย็นนะครับ ท่านชายพี่โยมนั่งสมาธิแล้ว
มันก็ดี
ผมว่าพี่โยมนี่น่าจะล้อเลียน ท่านชายนะท่านชายนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆท่านจะขาดสติโดยเด็ดขาดนะครับท่าน พี่โยมนี่ชอบกวนประสาทท่านชายเหลือเกินนะ ท่านชาย
ไว้อย่างไร
จะ ท่านชายไม่ต้องคิดมากนะฮะ พี่โยมเขาเป็นคนแบบนี้แต่น้องทาซานเขายกคุยรู้เรื่องกว่า
เจ้าสามารถคุยกับข้าได้ไหม งั้นเจ้าหยุดออกมาข้าสิ
ท่านชายไปฝึกกับท่านชีปะขาวมาแล้วนะครับ
พ่อแม่เจ้าคือใครกัน พ่อเจ้าอยู่ของเมืองกันหรือ ป่าแห่งนี้มันกว้างขวางยิ่งนัก ข้าพอจะไปได้หรือไม่ งั้นเจ้าเชิญไปซะ
ท่านชายเรียกน้องทาซานมาถามนะท่านชายจะไปกับน้องทาซานน้องทาซานบอกไม่ให้ไป
เจ้าก็ทำอะไร
เอาเข้าไปพี่โยมเอ้ย ท่านชายท่านอยาก
ไว้อย่างไร
อาบน้ำหรือเปล่าครับ
ข้าไม่ออก
ครับผม
ข้าลงเสีย
ท่านอย่าอารมณ์เสียสิบรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ
ข้ากำลังคุมอารมณ์ของข้าอยู่
ใช่ท่านฟังเสียงน้ำดีกว่าทุกคนดู บรรยากาศสวยนะ ดูดิ
ข้าจะไม่คิดอะไรกับพวกเจ้า
ท่านชายปล่อยไปเถอะครับท่านชาย พวกเขา
ข้าพอไหวได้ แต่ถ้าเจ้าทำอีกรอบ เจ้าจะเจอกับข้า เจ้าทำอะไร
<laughs> พี่ยอมจะให้กินในนี้นะทุกคนนะที่อยู่ในน้ำนะ
เจ้ามา นี่มันคือยังไงกัน
อันนั้นมันคือลูกน้ำครับ <laughs> ท่านชายท่านชายอย่าทำแบบนั้นครับมันไม่ดีทุกคนนะดูท่านชายดิขนาดท่านชาย นี่ขนาดท่านชายไปฝึกกับท่านชีบะขาวมาแล้วนะครับ ท่านชายยังไม่มีสติเลย พี่โยมทำอะไรอ่ะ พี่โยมนะอย่าไปลามปามท่านชายเขานะ ดูพี่โยม
เจ้า
พี่โยม ท่าน พี่โยมผมบอกแล้วพี่โยมอย่าลามปามสิ
ข้าเตือนเจ้าได้รอบแล้ว เมื่อเจ้าทำ
ผมว่านะผมพาท่านชายมาเหมือนแบบเสียประสาทแน่
ข้าคิดว่า เจ้าเป็นเพื่อนเล่นข้ากันหรือ
อยู่ด้วยกันไม่ได้เราสองคนเนี้ย
เจ้าไม่มีพ่อแม่สอนกันหรือ เจ้าคนป่า
พี่โยมพี่โยมไม่เอาพี่โยม พี่โยม ท่านชายครับท่านชายอย่าไปถามถึงพ่อแม่พี่โยมเขาครับ
ข้าต้องขออภัย ที่ข้าพูดอย่างนั้น แต่มันก็
พี่โยมพี่โยมก็อย่าไปกวนท่านชายเขาสิ
มาคืน
น้องทาซานจะเล่นน้ำก็เล่นไปกับพี่โยมอ่ะ ท่านชายผมว่าท่านชายไปนั่งสมาธิดีไหมครับ
งั้นข้าไปนั่งนู้น
ได้ครับท่าน
เจ้าสองคนชีวิตอันสบายเถิด ผมจะไม่ควรใครนี่
ทุกคนนะผมไม่รู้ว่าพาท่านชายมา
ข้าขอทนได้
เสียเส้นหรือเปล่านะ
แต่ถ้าพวกเจ้าไม่ได้กวนใครรอบหนึ่ง ข้าจะไม่ไว้หน้า
ผมรู้สึกท่านชายนี่ คุมสติอารมณ์ไม่ค่อยได้นะฮะ ทาซานพี่โยมเล่นน้ำไปเลยนะแต่อย่าเสียงดังนะ ท่านชายเขาจะนั่งสมาธิ พี่โยมอย่าไปล้อเลียนท่านชายเขาสิ ดู ท่านชายนั่งสมาธิอยู่นู้นนะครับพี่ๆนะ ก็ดีแล้วท่านชายเขาจะได้ สงบสติอารมณ์บ้างนะฮะ เนี่ยผมว่าก็เล่นน้ำตามธรรมชาติก็เงียบๆกันได้นะครับ แต่พี่โยมเนี่ยชอบกวนประสาทท่านชายเหลือเกินนะ เอาทุกคนนะดู ดูเอานะกันนะ ดูพี่โยม ท่านชายนั่งสมาธิอยู่นะฮะ ก็ดีนะที่ท่านชายท่านยังได้นั่งสมาธิ ท่านจะได้สงบสติอารมณ์นะครับ ทาซาน ทาซาน ทาซานไม่ได้ยินหรือเปล่า ทาซาน ทาซาน ทาซานขาดเหลืออะไรหรือเปล่า ขาดเหลืออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ทาซานเสียงเป็นไรอ่ะ เสียงทาซานเป็นไรเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนทาซานแต่ก่อนแล้วอ่ะหรือว่าน้องทาซานโตขึ้นหรือเปล่า อ๋อทาซานเจ็บคอ นายทาซานลองโชว์กล้ามเนื้อดิ เนี่ยทำบึกๆเนี่ยทุกคนนะดูเดี๋ยวนี้น้องทาซานโตขึ้นเยอะเลยนะฮะ เนี่ย น้องทาซานเริ่มโตขึ้นเยอะเลยนะ พี่โยม เอาพี่โยมเนี่ยเอาอีกแล้ว ผมเตือนไม่ฟังอะ เดี๋ยวก็โดนท่านชายเขาเล่นงานจนได้ผมว่า ท่านชายออกจากสมาธิ <laughs> เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว ดูพี่โยม ดูท่านชายหัวเราะเลยนะ
ข้าพอสงบสติอารมณ์ของข้าได้แล้ว
ดีแล้วครับท่าน จะได้ไม่ต้องเสียประสาทกับพี่โยมครับ พี่โยมก็เล่นน้ำเป็นของตัวเองไปสิ พี่โยมจะมาป่วนท่านชายทำไมเล่า
มันคงไม่เคยเห็นข้า มันก็ควรตามสัญชาตญาณของมันนั่นแหละ
ใช่ครับ ในคู่นี้ น้องทาซาน
นี่ก็ฟ้าจะข้ามแล้ว
ทาซานมาเล่นน้ำตั้งแต่กี่โมงอะ ไม่รู้ นี่ก็จะ6 โมงแล้วนะพี่แฟรงค์รู้สึก
ข้าดูเจ้าเหมือนข้าซะเลย คนเลียนแบบ
ใช่ <laughs> ดูทุกคนนะพี่ยมเลียนแบบท่านชายนะ ดูท่านชายก็หัวร้อนละเริ่มหัวร้อนละ หัวเสีย ทุกคนนะพี่ยมเนี่ยผมบอกให้นะป่วนประสาทได้ดีมากๆเลยนะฮะ ดูดิ ดูพี่ยม
ข้าดูเจ้าตลกยิ่งนัก เจ้าไม่รู้ตัวเลยหรือว่าเจ้าเป็น คนที่น่าหัวเราะยิ่งนัก
ใช่ครับ ท่านชายครับท่านชายหัวเราะด้วยนะ ท่านชายไงก็
แม้แต่เพื่อนเจ้ายังหัวเราะเจ้าเลย
ผมไม่เคยเห็นท่านชายหัวเราะเลยนะฮะ
ก็ไอ้คนนี้มันตลก ข้าจะไม่กล้าขำได้อย่างไร มันไปทำอะไรของมัน
ไม่ เอาเข้าไปพี่ยมเอาเข้าไป
เจ้าอยู่กับท่านสีมันได้ยิ่งไร ถึงเจ้าไม่ดีขึ้นเลย
ท่านชายบอกว่าพี่ยมกับน้องตาซานเนี่ยไปอยู่กับท่านฤาษีมาได้ไงไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ ท่านชายครับ
ไว้อย่างไร
สงสัยผมว่าท่านชายเนี่ยต้องสั่งสอนพี่โยมแบบการนั่งสมาธิให้เข็ดเลยนะท่านชายอะ
ข้าดูจากอาการอย่างนี้คงจะรุนแรง เดี๋ยวสักวันข้าสอนเจ้า ไม่นานก็ไม่ช้า พวกเจ้าลองคนต้องไป
ผมว่าถ้าท่านชายเนี่ยได้อยู่กับ น้องทาซานกับพี่โยมนี่น่าจะปวดหัวแน่นอนครับ
ข้าไม่เป็นไรข้ามีวิธีรับมือ ข้าจะเอาให้หนักท่านฤาษีอีก
ทาซานสนใจที่จะไปนั่งสมาธิกับท่านชายไหม ไม่ <laughs> น้องทาซานไม่ไปพี่โยมล่ะ พี่โยมสนใจไหมนั่งสมาธิอ่ะกับท่านชายอ่ะ พี่โยมบอกไม่เอานะพี่โยมคนก็ไม่เอา
พวกเจ้าไม่กล้าหรอกสิ งั้นพวกเจ้าก็เป็นคนป่าของพวกเจ้าไปซะ
พี่โยมนะพี่โยมเล่มน้ำไปเถอะ พี่โยมไม่ต้องกวนสติท่านชายหรอกเดี๋ยวท่านชายก็อารมณ์หงุดหงิดบ่อยนะ ท่านชาย
ไว้อย่างไร
ท่านชายลองเล่าประสบการณ์หน่อยครับว่าท่านชายไปฝึกวิชากับท่านจิบะขาวแล้วเดินกลับมาเนี่ยท่านชายเจอหมู่บ้านเนี่ยเจอผู้หญิงใช่ไหมครับ
ใช่ข้าเจอผู้หญิง
แล้วเป็นไรท่านชายถึงเปลี่ยนไปครับ
มันแค่สนุกข้าแต่ข้ารู้สึก ข้าดิ้นรนตัวร้อนไปหมด
ใช่ครับ
เหมือนข้าอยาก อิสระใช้ชีวิตทางน้องข้า
ท่านชายอยากอิสระ
เหมือนข้าอยู่ไม่นิ่งเลย
แสดงว่าท่านชายก็น่าจะหลงกลหญิงพวกนั้นแหละครับผมว่า เพราะว่าพวกนางเนี่ยสามารถทำมนต์เสน่ห์ ให้ท่านชายเนี่ยดื่มน้ำ
ข้าก็ไม่รู้เช่นนั้นแต่ข้าตาลอยไปหมด
ท่านชายตาลอยไปหมด
ใช่
ผมเข้าใจครับดีนะที่ท่านปู่ท่านชายเนี่ยรักษาท่านหาย
อืม
ไม่งั้นล่ะผมว่าท่านชายป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ น่าจะพุ่งซ่าน
ใช่มันก็คงงั้นแหละ เป็นเพราะข้าติดขัดกับสิ่งบางอย่าง ที่ข้าตัดจะไม่ได้
ใช่ครับท่านชายยังตัดไม่ได้ พี่โยมไม่เล่นหินสิพี่โยม เดี๋ยวโดนกัน ทาซานก็ไปแกล้งพี่โยมเดี๋ยวพี่โยมก็ จับกดน้ำอ่ะ ทาซานมันเล่นแบบนี้ทุกวันไหม ทุกวันน้องทาซานโตขึ้นก็เสียงก็เริ่มหายแล้วนะเลยยี่จริง แกล้งกันไปแกล้งกันมาเดี๋ยวผมว่าก็ ลามมาถึงท่านชายจนได้ผมว่า
ไม่เป็นไร
ท่านชายคิดซะว่าท่านชายดูเขาเล่นกันแล้วกันนะครับ ผมเนี่ยผมชินแล้วครับท่านชาย
ใช่ข้าวคืองั้นแหละ
แรกๆก็ท่านชายก็อาจจะ ปวดหัวนิดนึง
แต่ข้าดูพวกเจ้าสองคนตลกดี
<laughs> ท่านชายบอกท่านชายดูแล้วตลกดี
ข้าไม่เคยมีเพื่อนมังกร
ท่านชายไม่เคยมีเพื่อนมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ข้าอยู่ตัวคนเดียวเดิมพัน มาตั้งแต่เด็ก
ท่านชายก็คิดว่า น้องทาซานกับพี่ยมเป็นเพื่อนแล้วกันนะครับ
ข้าคงต้องคิดแบบนั้นแหละ พอข้าดูพวกมันดื้อ
ใช่ครับผู้มันดื้อครับท่านชาย
และซน แต่ก็ไม่เป็นไร
ท่านชาย
ไว้อย่างไรี่
น มันก็จะมืดแล้วผมว่าเรากลับกันดีก่อนไหมครับ
ไป
ทาซาน ทาซาน งั้นพี่แฟรงค์กลับก่อนได้ไหม ถ้าทาซานขาดเหลืออะไรบอกพี่แฟรงค์นะ ข้าวสารหมดยัง ข้าวสารอาหารแห้งหมดยังครับ โอเค เดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะบอกพี่แฟรงค์นะพี่โยม ก็อย่าป่วนประสาทท่านชายเยอะแล้วกัน ท่านชายครับผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า
เจ้าจะกลัวทำไม
ท่านชายผมว่ากลับดีกว่าครับ
มา เพื่อเป็นการท้าทาย
อ้าวท่านชายไปเล่นเองอ่ะ ท่านชาย <laughs> ผมว่าท่านชายไปเล่นเองอ่ะ ท่าน
งั้นเราพวกเรากลับกันเถิด ก่อนที่ฟ้าจะข้ามไปก่อนนี้
น่ะ ท่านชายโดนสัตว์กับน้ำนะ
ไม่เป็นไร
บายบายน้องทาซานเดี๋ยวเจอกันใหม่ท่านชายครับไป
ไว้หน้าข้าจะมาหาพวกเจ้าอีก
โอเคทุกคนผมว่าคลิปนี้ก็ท่านชายคงจะปวดหัวผมเองนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคน